นี่มีแต่ปลาขี้กระเพอทุกคน ได้อยู่เลยนี่ ติดดีอยู่
เบิดแถววังอินแถวพี่แถวพระเจ้านอนมุงมองพี่ เดี๋ยวนี้บ่เห็นแหละแถวนี้เขายิงเอามันดับ ถ้าเพิ่น
เนาะ
เออขึ้นที่มันเอาโอ้
ไหน
หอยระวังไว้
โอ้ บ่ถือ
เอา
เสื้อโลด อันพวกเคยป้อนเขาใส่ปากฮะ มันบ่ได้ถือกันมือเฮา
แม่
อันพี่จะว่างโลดเด้อ
เอาเงี้ย
ว่าสิตกมันกะ
สบายดีทุกคนสบายดีตอนค่ำๆนะ หลังจากเฮา กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิไปหา ถิ่มด่างนะเพราะว่า คืนนี้ไปเลาะครับ ได้ทับอยู่ทุกคนแต่ว่า มันบ่หลุมกับบอดนะเนื่องจากว่าหมูตัวนี้นี่ใหญ่ยอมรับว่าใหญ่บ่แม่นว่าบ่ได้และจังว่าใหญ่ได้ คือทุกคนเห็นหั่นแหละย่างมันติดนี่ ประมาณเพียงหัวเข่านะ อาจเป็นหมักถอกเพราะว่ามันอยู่ห่างจากหมู่ตอนมันกินหมักบกไปเฮาก็สิได้ ไปเอาเหือ แล้วก็หาทิมด่างประมาณ 2-3 ด่างนี่แหละ หลังจากนั้นก็สิมาพักผ่อนมื้อแลงเฮาก็สิออกไต่ตา ลองเหือก่อนวันนี้ หนาวทุกคนเพื่อสิเห็นนะ ไม้พายที่ว่าหญ้าว่าจักเสื่อง
เขาเอาไปขี่ เขาทากไม่บ่แม่นไม่ฝาด เป็นไม่เสีย
บรรยากาศยามแลงๆ
ขี่เรือหล่อน้ำบ่ เอาขึ้นมาก้อนถึงกัน
บ่ขึ้นเจ้าก็เอากลางก็ได้
โอ้ยจะโดดไปจ้ะ มันจะของใหม่
บ่มี
จะก้อไปเลย ผมจะบอก
พี่นะเอาป้าหญ้าพี่มันบ่ถึงดอก
ครับ
อ้าวตอนนี้เนื้อหมกเวอร์เฮากะแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิเก็บไว้ทุกคน ในที่แล้วมัน พอดีคักซ้ำ เนื้อหมักเวอร์ โอ้ย
หัวมันป้าหัวมัน
หนาวทุกคนตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะ แต่ว่านายพรานเองก็บ่ทันออก ประมาณพู้นแหละ4 ทุ่ม 5 ทุ่มจังสิออกไต่ตา สินอนพักผ่อนก่อนชวน หัวหน้าทีมเฮาคือพวก น้าบ่าวนะเพิ่นก็ว่าสิไปลองเรือลองคนเดียวแหละ ชวนนายพรานก็สิไปทางโคกกับพรานสบายเพิ่นก็แต่ว่าสิแยกกันไปนะ คือเฮามาในนี่มื้อนี้ก็เป็น คืนที่3ที่นายพรานมาใช้ชีวิตอยู่ในป่า ก็มานอยู่ทุกคนคือเห็นนั่นแหละ ได้มักเวอร์หน่อย2โตแหละโตหนึ่งกับทีมงานเฮาก็เอากลับบ้านเพราะว่ามื้อแรก มันหลังจากนั้นเฮาย้ายทัพมากะพอดีน้องมาเฮาก็ ไล่ ก็มานประมาณ20 โล ตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งแหละทุกคนเฮาก็สิพยายามมักขี้คานที่พานสบายเพิ่นวางไว้นะ ไป ย่างน้ำหนาหน่อยพาน
จักอยู่บ่อนใด
เป็นจังไดเบิ่ง
เพิ่นนำพระ
บ่เคยกินสิลองเบิ่ง
ด้วย
เอาแม่กะบัก เอาไป บ่ถูกนะคือ มันอาจสิเป็น บางที่ย่านมันหนาวแหละหนูมันบ่ออกทุกคน บดเปอคิดว่าสิได้ ไปลาบเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเดือนแจ้ง หนูหวายมันก็บ่ค่อยอยากออกถ้าว่าเดือนแจ้ง ครับทับเฮา มีแต่รอถ้าไปไต่ตาเอา มื้อนี้จักสิเป็นจั่งใด รอรับเบิ่งรับชมลุ้นๆไปนำกัน ได้ไอใครตีมื้อนี้ ลองพายเรือเบิ่งก่อน
ไปเนี่ยผ่านวิทย์เลย
ใจเย็นๆเด้อครับ ใจเย็นๆเด้อครับ
โอ้ยอย่าผ่าน
ถ้าหนาวนี่ก็คือว่าได้ครับ ทุกคน คืออยู่นะไปวันนี้ทุกคนครับนะ
มันทับทางเก่านะพ่อ
ฮะ
โอ้ยถ้าเอามาอีกก็ได้อีกแล้ว
พอแล้วแรงทุกคนนี่ นายพรานเพิ่นสิปีกนะ เอานายพราน น้ำนี่บ่
ด่างแหละบ่ถือด่างใหญ่ๆด่างหัวลายๆบ่ถือนะ
โอ้ยแกมเบิ่งส่ง
แม่มันแข็ง
มันก็ดี
คันบ่ใส่แผบแข็งแล้ว
โอ้ยสินวด
ยังเศร้าขี่มันนี่
เอาแล้วเนาะ
ไปนี่ก็เอา
ขัวกินมื้อเช้า
โอ้ยจะ
แซ่บกว่าโตมันอีกขี้มัน
นี่ได้ รอบปฐมมาเลิศกินข้าว ดึกตอนดึก ปิ้งปลาบะ
เอาทานเนาะ
โอ้ยนี่มา กินข้าวกับปิ้งปลาแล้วก็แจ่วเหนียวเฮาก็เบิดเท่านั้นแหละ เอาหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว เฮาก็สิออกสายตาทุกคน ตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะสิเข้า5 ทุ่ม ไป และ เลาะไปตามทาง ไปในบ้านไป ให้ทุกคน บางยานี่ได้ยินเสียงกระบังนะ จุดที่เฮาสิไปหั่นแหละ แต่ที่แน่ๆนี่เขายิง มักเวอนะตามที่สังเกต เพราะว่ามักบกนี่ยังอยู่แต่บริเวณเดียว ไปเบิ่งนำกันนะทุกคน เฮาสิปั่นปองกันไปเลยไปคนละทาง หลังจากนั้นมีเหตุการณ์อย่างไรแล้วเราจะติดต่อหากัน ไปในบ้านก็สิไปทางนี้แหละ คืนมาเมื่อมือนั้นกำลังได้ช่องโต โอ้ยได้หมูหน่อย เอา นี่ก็คือชาวบ้านเพิ่นนะมาหากินคือกันทุกคน ไปวันนี้เฮาสิได้ลงครับ โอ้นี่เฮาพอกับผ่านสบายเลยนะบ่มีบ่แชหยังมื้อนี้ทุกคน บ่พอพอดีนะ โอ้ เมื่อย ไป กลับตับเนาะ อยากนอนแล้วตอนนี้ก็ ตี 1เลย ไปมีแต่สิ ในพานสิรอกลับทับแหละ ไปหาพักผ่อน เพราะว่ามื้ออื่นนี้เราสิเดินทางไปเถียงนาน้อย เมื่อยทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดทับแล้วนะก็มีแต่ นายพรานสินอนพักผ่อนเพราะว่ามื้ออื่นเราก็ สิเดินทางไปเถียงนาน้อยเรา ไปเลาะก็บ่พ้อหยัง สิได้ยินเสียงรหัสหยังบ่มีเลยมื้อนี้ เมื่อยก้าวขาจนบ่อยากออก สบายดีตอนเช้าทุกคน คือนายพรานเองก็กำลังตื่นนะหนาวโพดว่าหนาวขนาดดังไฟ เย็นนี่โอ้ย ส่วนนายพรานสบายเพิ่นก็พยายาม มาขี้ขานนะ เอาก็สิปลดปลาในหม้อ นี่โอ้ นี่มีแต่ปลาขี้กระเพอทุกคน ได้อยู่เลยนี่ ติดดีอยู่ โอ้ ความหนาวเสือสามสี่โตยัง มันบ่แม่นมันหนาวมันเย็นเนาะ
แล้วก็ดู
ลุกดังไฟสองสามเถื่อ
เบิ่งหยากันอยู่บ่
ได้ถ้วยหนึ่งเลย เฮาสิแกงกินนะ
มันก็ไปติดก็เดียวมัน
ยังบ่ได้นอนเลยบ่
ติดกับอันนั้น ทงอะนะเด้ทงแงงฮะ เพราะหน้าที่เขาขอไปติดร้อยทำ มันไก่ตีนผู้
นี่แหละคือแหลกเป็นธรรมดา มันบ่มีขี้เนาะ
ใส่หม้อบ่ขึ้นเลย
โอ้ยไม่ค้างเลยฮะ
ย่างไปจวดจวดในหมูตัวเดียว
โอ้ ไปหอดใช้คืน
พูดแล้วเก่งอย่างสาง
โอ้ เก็บผักน้ำมาเนาะ
บริเก
กะ คือสิ
เก็บบ่ฟังน้ำ
โอ้
มันมีแต่ยอดใหญ่ๆนะ
นะฮะนะบ่
เพียงแอวผู้ว่าลือนี่
บ่ได้ดูแลอหลีรู้แล้ว
เนาะ
ชำนิ้วก้อย
เห็นอยู่คือผู้เจ้าหนึ่งว่าหัน
ชำนิ้วก้อยชำนิ้วก้อย
ตอนนี้เกาะจำ ผมมือ
เราเห็นว่าเสบเนาะ
แล้วว่าเอามาโลดเราอะ
นี่
เฮ้
คือกันรับเรือ
เอามาให้เฮานี่เราสิเฮ็ดต่างหากมาโลดเราอะโอ้ยพวกเฮาทีมมันชื่อว่าใส่มือหนึงก้องเข่ง
โอ้ย
เขาบ่ได้จับเขาได้เขาลงอาบน้ำอาบน้ำ แม่นเลย เบิ่งบักทองยืนมันมาแต่เก่า มันมาสิจับข่อย ท้องป้าท้อง เจ้านี่กวดน้ำซื่อๆกวดไม่ต้องออกสิกินน้ำนี่มาแหละ โอ้ยเขา
โหดเลยเนาะ
ยามนี้ยังบ่ปานใดยาม
ยามนี้บ่ปานใดได้
ยามเดือน4เดือน5
เอาให้ได้หลาย
เขาจันแต่เจ้าปุ๊บประกวดนั่นดอก
บาดนี้
มันเป็นจังได
มันละไอ้
มันละ
ไอ้เหี้ย
ปลาคอมันอยากออกคือปลา
คือปลาสะโดนะ
ชะโด ปลาชะโด
โอ้บ้านตัวนั้นเหรอ
มันลายเหลืองลายดำไหน
ปลาชะโด
เห็นอยู่
โอ้
ไปแล้วไปผ่านบอลนมโฮมแดดๆแล้วได้ก็สัมภาษณ์แล้ว <laughs>
โอ้ยเขาอย่าไปตื่นไล่มันนั่นอีแม่แล้ว
คัก
อันนั้นปลาคอ
มีเบิร์ดแถววังอินแถวพี่แถวพระเจ้านอนมุงมองพี่ เดี๋ยวนี้โบเห็นแหละแถวนี้เขายิงเอามันดับ ถ้าเพื่อนเลี้ยงลูกแล้วซื้อว่าเพื่อนตายลูก บอกมันฮะ
ขึ้นเนาะ
แจงเอานั่ง
สุดมองลายจับอาหมินแหงบ่มีปืนแต่ว่าของข่อยบอกเพิ่นว่า
ไปออก
ขึ้นไปเอารถเด้อพ่ออยู่หน้าผาสูงหันรถขึ้นไปเอารถ
เอาเขาก็
ไปย่างรถ
ขนาดเพิ่นบ่ถือปืนแต่แท้มันยังไงอยู่
โอ้ มันแรงจะได้คืนไปหันแล้วกับเพิ่น นี่
เอา
แต่หมอลายยามเอาได้เฉย
ได้ชื่อบ่ให้หมอกอะไรจับ
อยู่
เอา
เขาเก็บเขาล้างเอาดีกว่า
โอ้ไฟเดี๋ยวทับอย่างเนี่ยหุ่มเลย
พวกเก็บมา นับแต่นุก
เอากินเกี่ยง
รับเบิดนะ
เอาของหมอหากินกับต้องหากินเลยหาสอกใหม่เลยหากินไปเลย ห่วยพ่อยังนำไม่หยาดบ่หมู่บ่ได้กิน
เอา
ก็จะกลับเนาะ หน้าตากับบอนขาวบอนดำแน่ดอก
แต่ว่ามันตัวนี้ฮะมันหาอย่างเนี่ยจังว่ามันเป็น
มามามากินข้าวน้ำกัน
มันต้องดวงเฮาดีจังพอมัน
เบิ่ง บ่ได้ชดดน
เดี๋ยว เอาไว้จะเก็บ
ยังคอยยังอยากอยู่กู อยากอยู่ลุ่มปากสะดำใจก็มักเลย
โอ้
โอ้
แม่นละ เขาว่าเดือดคือกัน
เดือดลีลองแม่นบ่เข้างามอยู่แล้ว ห่วง
เอาโอ้บลบเนาะ
สี่ห้า
บ่ลมให้เด็กเฮาลมให้
เออไม่อยากเอากัน
เอาจุ่มใช้น้ำก็ได้ตักเนาะ
เออจุ่มที่มันเอาโอ้
หอยระวังไว้
บ่ถือ
เอา
เสื้อโลด อันพวกเคยป้อนเขาใส่ปากฮะ มันบ่ได้ถือกันมึงเฮา
แม้นมันยันคือกันมันยันถือ
มันระวังกัน
เกือบ
วง
อุ้ยไล่ การ
พละ
ไปหายคุณโต เอา
มาอีพ่อขันมานเจ้ากุโตให้พ่อเนาะ
เอ้ย โตได้แล้ว
ไป ต้องเรื่องแห่งรั่วแล้วนี่
เอา
เพราะว่าก็มันชิรั่วมาเขาเลี้ยงลายตัวแล้วมันหยาดกันแล้วมันรั่วเลย
แมน มันชี้กันมันยันมาทันกัน
เออ
เฮาก็สิได้กาเกียมเครื่อง ย้ายที่พักใหม่ แหละ เบิดบ่ในพานของเจ้า
เบิดบ่เบิดก็ให้เบิด
เบิดเนาะ ถุงยางอีหยังแหละขอดหูโอ้ป่าเด้อ
ใช่
ฮะ
ยัง
เอาไปมานี่ทุกคน เพื่อสิฮอดเถียงนาน้อยเฮานี่ครับ ใช้เวลาอยู่2 ชั่วโมงกว่าบางที เป็นกับ สัมภาระเฮาฐานะกะ เฮาสิย่างไวบ่ได้นะ ส่วนออกมาเฮาก็นำหนาไปก่อน
จะหมูผ่าน
ไม่ใช่ เฮ็ดหยัง
เอาให้เอาไปอันนั้น
โอ้ย
เห็ดใบวี
เฮ็ดฉีนเนาะ โอ้
แม่นไปสิ
แม่นแล้ว แต่มันเป็นเฮ็ดฉีน
แม่เอาเรื่องคือขี้นี่ขยมแล้วนี่ คักกันนี่คือเรื่องขยมโอ้คือ
โอ้จะเว้น
ไปหอด ประมาณ 2-3 กิโลคิดหูเมือทุกคน ลืม power bank นะ โอ้ ลบไปเอาชวนทีมงานเฮา เพิ่นย่างถา ไป บัดลงตัวของสำคัญซ้ำโอ้ เมื่อย กำลังหอด เอ้า ลืมจนได้เนาะนี่ ไปมาเลย กลับไปต่อ ถือว่าเพื่อสิฮอดนี่ แต่เขา 10 โมง 11ทุกคน ทีมงานเฮานี่จักฮอดไสนะเพิ่นย่างถา เพื่อสิฮอดนี่ระดับเที่ยง ย่างแถบบ่ได้พักก็ยังบ่ทันฮอดทุกคน โอ้ยเมื่อย หนักสัมภาระเฮาก็เบิดหนึ่งนะ โอ้ หมูมันออกมากินหมากบกนี่ ต้นบก แต่ว่ามันคือสิเบิดเลยแหละ มันออกมาเล็บซื่อๆนะนี่ หมากบกตามทางนี่มีได้ แต่ถ้าว่าคนเงียบสงัดแหละ มันสิลอยออกมาครบในบริเวณข้างๆทางหรือว่ากลางทาง เพราะว่าหมากบกนี่มันเริ่มเบิดแล้ว หมากบกแหละยังชวนทีว่ามันพังดินนะ และหมูมันดุดกิน เอา ฮอนแดดกับพ่อฮอนแดดพี่ คือหมากบก โอ้มันกิน พักผ่อนก่อน ยังกา ใกล้เติมนะ ทีมงานเฮาคือสิฮอดแหละเพราะว่าเพิ่น ย่างมาก่อน ส่วนพานเฮียงพานทองพานใหญ่หั่น จักเพิ่นขึ้นมาและจักหยังเพราะว่านัดกันหั่น เพิ่นว่ามื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นสิขึ้นมา ถือว่าเฮาสิมารวมตัวกันในเถียงนาน้อยบัดนี้ เอาไปบัดนี้ เดินทางต่อหลังจากเช้าเมื่อย เมื่อย แดดอยู่ได้ คือ แดดหันแดดแต่ว่า มันสิลมพัดเพราะว่า หนาวกลางคืนนี่ตกประมาณตีสองตีสามนี่โอ้ย ความเย็นบ่ให้เว้าทุกคน อ๋อทุก แตกเบิดทุกคน นี่ มันออกมาดุดนะ นี่ห้อยมัน พี่ ประมาณคืนว่านนี่นะ เพราะว่าจุดตัวนี้มันเป็นเลนน้ำค่ำ มันออกดุดตามเลน เฮ้ยมีแต่ห้อยมัน นี่ หมักทอกหมักทอกหรือว่าแม่ค้างนะ พูด เอา พี่โอ้ย แตกเบิดห้อยมันแถว นี่แหละมันสิอยู่ร่องตัวนี้เพราะว่าร่องตัวนี้นี่มันเป็นร่อง หกแน่นะ แล้วก็มีห้องอยู่กลางร่อง มันเป็นห้องน้ำค่ำ คือในพานเว้าแหละ อัธยาศัยของหมูในฤดูหนาวแล้งนี่ มันสิบอนมักอยู่บอนหกๆแล้วก็บอนเย็นๆเป็นฉลาม หิมหวยบ่แล้วก็ ยอดห้องบ่ ไป เอา ฮอดแล้วทุกคน โอ้ พอดีประมาณ จะเข้าเที่ยงนะฮอดเที่ยงนะหน่อยเฮานี่ เมื่อยเมื่อย ถึงได้พ่อหนุ่ม ฮะ ทีมงานเฮามาแล้วบ่ ตอนนี้ทีมงานเฮาก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแหละนี่พานใหญ่เพิ่นก็คือสิเมื่อยเพราะว่าขึ้นมากอะ ประมาณ3 โมงหอดเพิ่นไต่ตามาโอ้ชวนผ่านท้อง โอ้ผ่านเฮียง
ใช่แล้ว
พักเฮานี่ก็ มันเป็นพักบ่ได้รับแสงแดดแหละมันเป็นชุ้งๆเรียวๆแหละครับ มันเป็นลำอ่อนๆนะ เพราะว่ามันอยู่ห่ม
พักยังไงหมดสุพรรณ
พัก หอมปลอม น้ำนี่ก็ใสสะอาดดี
เอากูก็ดิ
มาก็พอดี
มันจ้างหัวเข่า
เพิ่นหนึ่งป้าพอดีชุกพอดีฮะมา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 นี่กินข้าวเพลนน้ำกัน
โอ้
จักเป็นจังไดได้มักนี่ เข้มบ่
โอ้ยจะตีกูอยากเล็กแต่
นี่
น้ำกินอยู่ว่างเหรอเด้อ
เป็นจังไดโคมนี่
อืม อึดนอนแห้งนี่แหละ
โอ้ บ่แม่นรอบไปกับข่อยก็บ่
แม่น ไปกระโปรงหัวลงเลยไอ้โคมจักไปถิ่มอยู่ไสตกอยู่ไส บัดนี้นอนนับ
โอ
ค้ิ้วๆเขาล่างได้บัดนี้อีสังว่าคิ้วอีหยังวะไปเบิ่งดูว่าซ้ายอันนี้ใหม่จนเบิดนี่
แต่ใบขับขี่ข่อยก็ยังโหดอ่ะตัวน่ะเห็นบ่ข่อยได้ค้างใหม่ เอ้าก็มาฮอดเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ว่าทีมงานเฮาก็พากัน แยกย้ายกันไปหาครัวสำหรับวิดีโอนี่ก็บ่มีหยังหลาย นายพรานก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้นะพ้อกันในวิดีโอหน้า รอลุ้นรอชมไปนำกัน เพราะว่าทีมงานเฮามารอบนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็มครบ ไป